สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ทาง GodMovie Channel ได้นำหนังสารคดีมานำเสนอนะครับ สำหรับหนังเรื่องนี้มีชื่อว่า The Bee Gees How to Mend a Broken Heart เป็นหนังในปี สองพันยี่สิบ สำหรับเนื้อเรื่องนะครับ หนังสารคดีเล่าเรื่องราวของวงดนตรีชื่อก้องโลก The Bee Gees วง The Bee Gees มีสมาชิก สาม คน ซึ่งเป็นพี่น้องกันได้แก่ แบร์รี่ มอริส และโรบิน แบร์รี่ ชายที่ยังคงมีชีวิตอยู่ เล่าให้ฟังว่า ในสมัยเด็ก เราสามพี่น้องสนิทกันมาก และได้ย้ายจากอังกฤษไปอยู่ที่ออสเตรเลีย ทั้งสามพี่น้องมีเป้าหมายเดียวกัน คือการเป็นนักร้อง ทั้งสามจึงตั้งวงดนตรีวัยรุ่นขึ้นมา แต่วงที่พวกเขาก่อตั้งยังไม่ประสบความสำเร็จ ทั้งสามจึงตัดสินใจย้ายกลับมาอยู่ที่อังกฤษ ซึ่งได้พ่อของทั้งสามเป็นโปรดิวเซอร์เพลงให้ พ่อของพวกเขาวิ่งเต้นไปทั่ว จนได้โรเบิร์ต สติกวูด มาเป็นผู้จัดการทั่วไป ซึ่งวง บี จี สามารถทำเพลงฮิตได้อย่างเพลง New York Mining Disaster หนึ่งเก้าสี่หนึ่ง ซึ่งเป็นเพลงที่ทำให้หลายคนรู้จักวง บี จี หลังจากนั้นทางโรเบิร์ตไปยังอเมริกาเพื่อเซ็นสัญญาทำเพลง วง บี จี จึงเดินทางไปยังอเมริกาเพื่อเปิดตลาด ซึ่งเพลงฮิตต่อมาจนทำให้วง บี จี มีชื่อเสียงโด่งดังอีกครั้ง คือเพลง To Love Somebody เมื่อวง บี จี ดังระเบิด พวกเขายังคงออกอัลบั้มต่อไป ซึ่งอัลบั้มนี้มีเพลงฮิตอย่าง Massachusetts บทเพลงเกี่ยวกับบ้านเกิด ทำให้ผู้คนนึกถึงบ้านเกิดที่จากมา และเสียงของนักร้องยังขับกล่อมผู้ฟังได้อย่างดีมาก ทำให้เพลงนี้ฮิตติดชาร์ตของอเมริกา ซึ่งหนังได้ไปสัมภาษณ์มือกลองและมือเบสของวง พวกเขาเล่าให้ฟังว่า เวลาวง บี จี ออกทัวร์คอนเสิร์ตในยุโรป จะมีผู้คนคลั่งไคล้จนทำตัวไม่ถูกจริงๆ หลังจากที่วง บี จี โด่งดังสุดขีด ก็ถึงจุดตกต่ำ เพราะเพลงของพวกเขาไม่ฮิตอีกแล้ว ทั้งสามพี่น้องจึงยุบวง แล้วแยกย้ายกันไปใช้ชีวิตของตนเอง ซึ่งทั้งสามพี่น้องได้แต่งงานในช่วงเวลาดังกล่าวด้วย ช่วงเวลาดังกล่าวได้ผ่านไป มีข่าวการแยกตัวของบริษัท ซึ่งโรเบิร์ตออกมาทำบริษัทของตนเอง ทำให้ในงานวันเปิดตัวของบริษัทโรเบิร์ตนั้น ทั้งสามพี่น้องมารวมตัวกัน และประกาศข่าวกลับมาทำเพลงอีกครั้ง ทั้งหมดจึงฟอร์มวงขึ้นมาอีกครั้ง และเริ่มออกทัวร์ แต่วง บี จี ยังกลับมาดังไม่ได้ พวกเขาจึงต้องไปตระเวนเล่นตามร้านอาหาร ผับ บาร์ เพื่อดำรงชีพ จนเวลาผ่านไป ทางผู้จัดการได้ส่งวง บี จี ให้ไปอัดสตูดิโอเดียวกับอีริกแคลปตัน ซึ่งการมาที่นี่ วง บี จี จึงรับสมาชิกในวงเพิ่มเติม พวกเขาต้องการเริ่มต้นใหม่ ให้ผู้คนหันมาชื่นชอบวงนี้ให้ได้ จนพวกเขาได้ทำเพลงฮิตอีกครั้งชื่อ Jive Talking ซึ่งทำนองเสียงเพลงนี้มาจากการที่แบร์รี่นั่งรถ แล้วได้ยินเสียงเหมือนรถไฟ เขาจึงบอกให้ทำเสียง sound แบบนี้ขึ้นมา ทำให้เพลงฮิตอีกครั้ง หลังเวลาผ่านไป วง บี จี ได้คำแนะนำจากอาลีฟ คนดูแลวง ให้ทำเพลงให้ดูเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น จนทำให้เกิดเพลงฮิตอีกเพลงอย่าง Nights on Broadway ปี หนึ่งเก้าเจ็ดหก วง บี จี ออกอัลบั้มชื่อ บี จี Children of the World พวกเขาใช้เทคนิคเสียงหลบในการร้องเพลง ซึ่งเพลงของพวกเขาเป็นเพลงฮิตที่เปิดในดิสโก้ ทำให้ผู้คนหลงใหลในการเต้นในดิสโก้ และส่งผลให้วง บี จี โด่งดังอีกครั้ง หลังจากนั้น แอนดี้ กิฟต์ น้องชายคนสุดท้องของทั้งสามพี่น้อง ปรากฏตัวขึ้น แบร์รี่จึงเป็นโปรดิวเซอร์ให้แอนดี้ จนแอนดี้มีเพลงฮิตเช่นกัน ซึ่งเพลงของแอนดี้อย่าง I Just Wanna Be Your Everything โด่งดังมาก และยังได้ติดชาร์ตอันดับหนึ่งของอเมริกาด้วย หลังจากนั้น โรเบิร์ต สติกวูด ได้ไปซื้อลิขสิทธิ์เพลงเพื่อทำหนัง ซึ่งได้จอห์น ทราโวลตา เป็นนักแสดงนำชาย โรเบิร์ตขอให้วง บี จี แต่งเพลงประกอบภาพยนตร์ให้ วง บี จี จึงทำเพลงให้ ซึ่งมีทั้งหมด ห้า เพลง โรเบิร์ตคิดจะปล่อยเพลงก่อนหนังออกฉาย เขาจึงไปต่อรองกับทางค่ายหนัง จนได้คำท้ามาว่า ถ้าเพลงที่ปล่อยก่อนหนังฉายนั้น ติดชาร์ตเพลงฮิต ทางโรงหนังจะเพิ่มยอดฉายให้ ซึ่งเพลง More Than a Woman ขึ้นชาร์ต จนเป็นเพลงที่ใครๆก็รู้จัก วง บี จี จึงยิ่งโด่งดังเข้าไปใหญ่ ส่งผลให้หนังที่ออกฉายนั้นก็ประสบความสำเร็จ ผู้เข้าชมถล่มทลายเช่นกัน ซึ่งตอนนั้นเอง กระแสดิสโก้เริ่มถดถอย และมีผู้ประท้วงออกมาประท้วงแนวเพลงดิสโก้ ซึ่งวง บี จี ก็ถูกโจมตีเช่นกัน แบร์รี่เคยออกมาให้สัมภาษณ์ว่า พวกเขาแค่วงดนตรีเท่านั้น ไม่ใช่พรรคการเมือง ทำไมต้องออกมาโจมตีกันแบบนี้ บี จี จึงหยุดการเคลื่อนไหว จนมีนักร้องบางคนมาขอให้วง บี จี แต่งเพลงให้ ด้านสามพี่น้องก็แต่งเพลงให้ ซึ่งเพลงที่พวกเขาแต่งให้นั้น เป็นเพลงฮิต คนรู้จักกันทั้งหมด ซึ่งตอนนั้น แอนดี้เริ่มมีปัญหายาเสพติด มอริสจึงเข้าไปเตือนน้องชายเรื่องนี้ ในปี หนึ่งเก้าแปดแปด แอนดี้เข้ามาเป็นสมาชิกวง บี จี อย่างเป็นทางการ แต่แอนดี้กลับเสียชีวิตในปีนั้น หลังจากนั้น มอริสจึงเลิกดื่มสุราไปตลอดชีวิต และยังคงแต่งเพลงและร่วมแสดงกับพี่น้อง แต่ในปี สองพันสาม มอริสเสียชีวิตจากภาวะแทรกซ้อนหลังการผ่าตัด ทางด้านโรบิน เขาได้เป็นศิลปินเดี่ยว ซึ่งเขาได้กลับไปญาติดีกับแบร์รี่ ก่อนไม่กี่ปีที่เขาจะเสียชีวิตในปี สองพันสิบสอง จากการต่อสู้กับมะเร็ง ปัจจุบัน แบร์รี่ยังคงมีชีวิตอยู่ และทำการแสดง โดยเขาได้ขึ้นแสดงในเทศกาลดนตรี แกลสตันบิวรี ในปี สองพันสิบเจ็ด อีกด้วย จบไปแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้ สำหรับความรู้สึกหลังรับชม เป็นหนังสารคดีของ บี จี ที่ดีมากครับ และได้ครบทุกเนื้อหา ชอบเพลงประกอบในหนังมากครับ ร้องตามได้ทุกเพลง ใครแฟนเพลง บี จี หรือชอบดูหนังสารคดี ต้องชมเรื่องนี้นะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ สามารถกดไลค์และกด Subscribe ทาง YouTube และทาง Facebook สามารถกดไลค์คลิปและกดไลค์เพจ GodMovie Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการลงคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ